อย่างไรก็ตามความพยายามของคนตระกูลนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกลับกัน ยิ่งส่งผลทำให้เกิดกระแสการต่อต้าน ตระกูลของทักษิณมากยิ่งขึ้นนะครับมองเรื่องของการเสียดินแดนมากขึ้น และมองเรื่องผลประโยชน์ของประเทศไทยมากขึ้นซึ่งไปไปมามาตระกูลไหนต่างหากที่ได้ประโยชน์มากที่สุด ในกรณีของเกาะกูดนั่นเองก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเกาะกูด นะครับเรื่องของเกาะกูดมีคนตั้งคำถามกับผม นะว่าตกลงเรื่องของเกาะกูดเนี่ย ถูกกลบข่าว โดยข่าวที่เรียกว่า The Icon หรือไม่และ The Icon มันไปถึงไหนแล้ว
เกาะกูดเป็นของใคร วันนี้ผมมีคำตอบครับ ในยุคล่าเมืองขึ้น ฝรั่งเศสส่งกองทัพเข้ายึดเวียดนามเป็นฐานที่มั่น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝรั่งเศสมองไทยเป็นเพียงลูกแกะเท่านั้น จึงรบกับไทยอยู่หลายครั้ง เหตุการณ์ลงเอยด้วยการที่ไทยยอมเสียดินแดนบางส่วนและเงินค่าปฏิกรรมสงคราม ราว 3 ล้านฟรัง จากกรณีพิพาทวิกฤตการณ์รศ112 หลังจากนั้นรัฐบาลสยามและฝรั่งเศสทำสนธิสัญญาแบ่งปันดินแดนขึ้นใหม่ มีใจความบางส่วนในข้อ 2 ระบุเกี่ยวกับเกาะกูดว่า รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับทั้งเกาะทั้งหลาย ซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยาม ซึ่งใจความดังกล่าวตรงกับเอกสารต้นฉบับของฝรั่งเศส ลงนามโดยคอแลงเดอปลังซี กับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ จึงเป็นที่แน่นอนแล้วว่า เกาะกูดเป็นของไทยนับแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จวบจนปัจจุบันนั่นเองแหละครับ 23 ตุลาคม วันปิยมหาราช
เธอไปทวงให้ฉันหน่อยนะเรื่องเกาะกูด ก็บอกเราอยู่กันมาเป็นสิบเป็นร้อยปีตั้งแต่รัชกาลที่5ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสมาล่าอาณานิคมแล้วก็ตกลงกันแล้วมีหลักฐานชัดเจนว่าฝรั่งเศสบอกโอเค เกาะกูดเนี่ยยกให้ประเทศไทย ก็อยู่กันมาไม่มีใครมาทวงมาหามายุ่งกับเกาะกูดจนทักษิณเนี่ยกลับมาปีเดียวจะกลับมาเอาเกาะกูดไปแบ่งให้กับกัมพูชา ของพ่อมันเหรอเกาะกูดน่ะ ของประเทศไทยของคนไทยคุณจะทำอะไรตัดสินใจอะไรถามประชาชนหน่อย เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วเราพูดกันมานานแล้วขนาดทหารเรือเขายังบอกเลยนะคะเพราะเขารักษาน่านน้ำรักษาแถวนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
เกาะกูดเป็นของไทย ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่อย่างใด ไอ้อีนักการเมืองหน้าไหน คิดทำไทยเสียดินแดน อยากลองส้นตีนของประชาชนก็ลองดู รอบนี้ไม่ใช่แค่ออกมาไล่ แต่ต้องตะเพิดมันให้พ้นแผ่นดินไทยทั้งโคตร บรรพบุรุษไทยกอบกู้บ้านเมืองมา ไม่ใช่ไอ้พวกเจ๊กไต้หวันหรือเจ๊กแซ่คูภาคเหนือ โคตรง่าวของพวกมึงเข้ามาอาศัยบนแผ่นดินนี้ทำมาหาแดกกันจนรวย พวกมึงยังคิดชั่วสมคบคิดทำเรื่องอัปรีหาผลประโยชน์จากชาติทำให้เสียดินแดน ลูกหลานไทยต้องช่วยกันปกป้องตอบแทนคุณบรรพบุรุษ อย่าให้ท่านชี้หน้าด่าได้ว่าเป็นลูกหลานจันไร
ข่าวดิไอคอนมาปั่นหัวเราดีดมือซ้ายให้พวกเราสนใจ แล้วส่งยายอุ๋งอิงไปเจรจากับฮุนมาเน็ต ถ้าพวกมันทำได้ตาม MOU 44 นี่เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับพี่น้องครับ เกาะกูดเป็นของเฮาอีหลี มันมีเอกสารหลักฐานครับเฮาบ่ได้มาฟรีๆเด้เฮาเสียไปตั้งมากไม่เสียสปป เบิดประเทศ เพื่อแลกเกาะกูดแลกจันทบุรีแลกตราดเอาไว้ ปรากฏว่ามันก็เป็นของไทยมาตลอดนะครับคันอเมริกาบ่มีดาวเทียมกายมาแล้วก็บ่มีคนมีแคทแรดมาบอกให้ฟังว่าข้างใต้นั้นน่ะมีบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ชิบหายอยู่ใต้นั่นนะครับ หลังจากนั้นพ่อกัมพูชาเขาหู้ข่าวนี่เขาก็เว้าทันทีว่า โอ้ย จะมานับเอาอย่างนี้ไม่ได้ มันก็ต้องนับจากชายฝั่งเกาะกงออกไปสิเอาจากชายแดนกัมพูชา ลากเส้นไม้ออกมาแล้วมันครอบเอาเกาะกูดเข้าไปพร้อมครับพี่น้อง มันเป็นจังซี่พี่น้องครับ กัมพูชาเขาก็บอกว่านี่ กติกาของข่อยนี่คือต้องลากไป 200 ไมล์ทะเล มันครอบคลุมพื้นที่ของเกาะกูดเอาไปครับ ซึ่งถ้าเป็นปกติ ถ้าเป็นคนดีๆ ผู้ใดก็สร้างแถวบ้านเฮาเนี่ยคนธรรมดาอย่างพวกเฮาเนี่ยคันขางเฮือนอยู่ดีมัน ถอนลักหัวเราง่ายเขามาฟังเฮาเนี่ยผมถามเนี่ยพี่น้องครับ มันมีผู้ใดสิยอมรับได้บ่ คันคางบ้านง่ายลักหัวขามมาทางบ้านเฮาแล้วก็ลื้อหัวมาสร้างบ้านเฮาเฮาต้องเฮ็ดจังได มันก็ต้องบอกให้ครับถ้าไม่ต่อยปากก็ยิงกันล่ะครับ เท่านั้นครับ คนดีๆก็ต้องทำอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อปี 2544 ปรากฏว่าท่านกับเจรจากัมพูชาบอกว่าโอเค ถ้าท่านย้ำมาตรงนี้เอางี้แล้วกัน หารสองเนาะ <laughs> หารสองเนาะ ชิบหายหารสองกันยังไง มันเป็นของเรานะมันต้องเป็นของเรา 100%ให้กระพีกเดียวก็ไม่ได้ มันเป็นของไทย 100%นี่เด้พี่น้องคนอีสานครับ พี่น้องจะฮักพรรคเพื่อไทยปันใดก็สร้างเถอะแต่ว่าสิเอามูลมั่งเข้าไปหารปันให้เขมรนี่ไปย่อมอยู่บ่พี่น้องครับ ตอนพลเอกประยุทธ์อยู่ ไม่เห็นมีใครมาล่ำไรเรื่องเกาะกูดไม่เห็นมีอะไรเลย พอพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วเป็นยังไงครับ ท่านทักษิณออกจากโรงพยาบาลปั๊บสมเด็จฮุนเซนแคดแลดมาหากอนหมูพี่น้องครับ มาเยี่ยมมายามฮอดบ้าน คิดว่าเขามายามกันพี่อ้ายเป็นน้องตีเขามาท่วง MOU 44 นี่เด้พี่น้องครับ ตอนนี้พวกมันจะทำอะไรกับประเทศเราก็ได้ เป็นไงครับมันคุ้มไหมล่ะที่เราจะต้องเสียเกาะกูดไปนะ
ทางพรรคพลังประชารัฐมีมติ นะครับเห็นควรจะให้ ยกเลิก MOU 2544 นี้ นะครับเนื่องจาก MOU นี้เป็นมติครม.ที่มิชอบด้วยกฎหมาย และที่สำคัญจะเป็นชนวนเหตุให้ประเทศไทยเสียเอกราชเสียดินแดน โดยเฉพาะเกาะกูด นะครับซึ่งล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงโปรด และทรงจารึกเอาไว้ว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่เป็นอาณาเขตของประเทศไทย นะครับการมี MOU 2544 มีความเสี่ยง มีความอ่อนไหวต่อการสูญเสียพื้นที่นะครับทางทะเลและพื้นที่ต่อเนื่องกว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร นะครับซึ่ง MOU 2544 มีความแตกต่างกับ ข้อตกลง JBA ซึ่งประเทศไทยทำไว้กับประเทศมาเลเซีย นะครับ
กัมพูชา หลายทวีปอยู่ตรงนู้นลากมา200ไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละ50
ผมจะไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดนครับ ผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นครับ ผมจะไม่มีวันครับ แต่ไม่ว่าจะสำคัญอย่างไร ขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและอาณาเขตของชาติไทยครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณยอมรับว่าแหล่งปิโตรเลียมเป็นพื้นที่ทับซ้อน ใต้เส้นละติจูดที่ 11 เนี่ย แล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนคุณลากเส้นขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ใช่สี่เหลี่ยมทักษิณ แต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้ายอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วลากเส้นขึ้นไป เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเกาะกูดก็กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเช่นเดียวกัน เมื่อคุณยอมรับตรงนี้ทับซ้อนลากเส้นไปเกาะกูดก็เป็นพื้นที่ทับซ้อนเหมือนกันมันก็จะคล้ายๆที่เราไปยอมรับเขาพระวิหารว่าให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารแต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง ดังนั้นคำถามจึงถามกันมาวันนี้มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกันแน่
คนไทยยังไม่ลืมเรื่องเขาพระวิหารนะครับ อย่าทำให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับลูกสาวเลยครับ อย่าทำให้เราต้องสูญเสียบางส่วนของเกาะกูดหรือบางส่วนของน่านน้ำประเทศไทย ในยุคของนายกแพทองธารหรือนายกอุ๊งอิ๊งเลยครับ ประสบการณ์แบบนี้ครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเราคนไทยโกรธแค้นนะ มากๆนะครับในการทำการเมืองแบบนี้ในการที่ยึดของผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก และต้องประณามการความเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับในต่อมาคือ MOU ปี 2544 ที่เขาชอบอ้างนักอ้างหนาครับ คำถามคือ มีการอ้างถึงเขตแดนของฝั่งกัมพูชาในแบบนั้นได้อย่างไร ประเด็นคือตรงนี้ครับ ทำไมคุณคิดว่าคนไทยยอมกันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับหรือคุณคิดว่าคนไทยปิดหูปิดตากันขนาดนั้นเลยครับแล้วคำถามคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยครับคนไทยจะยอมได้อย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไป ผมไม่ได้ขู่นะครับถ้าเดินหน้าเรื่องนี้แล้วทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนหรือกรรมสิทธิ์ คุณคิดว่าลูกสาวคุณจะอยู่ในเมืองไทยได้อีกไหม
นะครับเพราะว่าในบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เชื่อกันว่ามีเป็นแหล่งนะครับก๊าซธรรมชาติกับเปโตรเลียมที่ เกือบจะพูดได้ว่าดีที่สุดในโลก
ค่ะ
นี่จากปากคำพูดของทางด้านผู้จัดการของทางด้านเชฟรอนเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเกิดเราดูหลักไปแล้วเนี่ยนะครับที่เขตขีดเส้นแดนมานี้มันค่อนข้างสำหรับผมนะก็ดูรู้สึกว่าจะขัดความรู้สึกมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ทางเขมรจะขีดนะครับ เส้นแดนของตัวเองนะครับ
ค่ะ
คือสีน้ำเงินนี้นะฮะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่เส้นกัมพูชาคือล้ำเข้ามาในนี้
เส้นของกัมพูชา คือล้ำเข้ามานะครับคือผ่านเกาะกูดของเราเนี่ยเข้ามาอ่าวไทย
ค่ะ
เว้าเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนฝ่ายไทยนะครับบอกว่านี่คือเขตแดนของเรา
ค่ะ
นะฮะ ก็เลยทำให้บริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนกัน
ทับซ้อน
นะครับทางภาษาเทคนิคนะครับเขาเรียกว่าส่วนนี้นะครับคือบล็อก
ค่ะ
B
บล็อกบี
บล็อก B คือทางเชฟรอนเนี่ยเขาได้สัมปทานจากทางเขมรละบล็อก A ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางเท่าที่ผ่านมานี่เชฟรอนยังไม่ได้มีการไป
ค่ะ ค่ะ
ขุด จริงๆจังๆมีการสำรวจแล้วเนื่องจากว่าภายในพื้นที่บริเวณของเขมรเนี่ยไม่ได้มีน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดทำไปไม่คุ้มเขาก็เลยรอให้มันรวบกัน
บล็อกบี
สองแปลงไปเลย
ค่ะ
บล็อก B กับบล็อก A พร้อมกันไปเลยแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าสมัยคุณรัฐบาลทักษิณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับสมเด็จฮุนเซนก็มีการตกลงกันแบ่งผลประโยชน์กันไปแต่บังเอิญว่าถูกปฏิวัติเสียก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคาราคาซังก็เลยทำให้เรื่องนี้คาราคาอยากที่จะเน้นย้ำนะครับว่าจริงๆแล้วจุดยืนของทางการไทยเราโดยเฉพาะยิ่งทางฝ่ายทหารความมั่นคงจริงๆอย่างไรเขตแดนเราคืออย่างไรถ้าเขตแดนเราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรรมสิทธิ์ในส่วนนี้น่าจะเป็นบล็อก B นี่น่าจะเป็นของไทย
ค่ะไม่ทับซ้อน
ไม่ทับซ้อน
ค่ะ
นะสำหรับผมนะฮะ
ที่ผ่านมาก็ดูคลับคล้ายคลับคลากับว่ามีการยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนและเจรจากันเพื่อที่จะแบ่งผลประโยชน์มาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือช่วงของรัฐบาลยุคของคุณทักษิณนะคะคุณธนงคะ
ครับ นี่ฮะคือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่
ค่ะ
ต้องการที่จะสำรวจมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ในสูตรที่มีการพูดคุยกันสมัยรัฐบาลคุณทักษิณกับฮุนเซนนะครับก็คือว่าในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันถ้าหากว่าบ่อน้ำมันหรือบ่อก๊าซเนี่ยพื้นที่ไหนใกล้ชิดประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าก็ไทยก็จะได้ประโยชน์ไป
80
80% ทางกัมพูชาเอาไป 20
ค่ะของเราได้มากกว่า
ถ้าหากว่าส่วนไหนเนี่ยมันทับซ้อนกันครึ่งๆ
ค่ะ
ก็แบ่งผลประโยชน์กัน
ค่ะ
50-50 ถ้าส่วนไหนที่ใกล้ชิดกับทางด้านเขตแดนของทางด้านกัมพูชามากกว่า
ค่ะ
กัมพูชาก็เอาไป 80 เราเอาไป 20
อืม
น่าสังเกตนะครับว่าดีลนี้การเจรจานี้คนที่เป็นตัวกลางคือไทย
ค่ะ
US Business Council
ค่ะ
หรือว่าสภาธุรกิจไทยสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่เจรจาให้กับทางฝ่ายเชฟรอน โดยที่ผมขอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมปตท.ไม่ได้มาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นทั้งๆที่บริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของไทย
อืม ค่ะ
ปตท.ก็มีศักยภาพทำไมปตท.ไม่ทำเองทำไมถึงให้บริษัทต่างประเทศเข้ามาทำ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองก็ ขอตั้งเป็นคำถามขึ้นมาก่อนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก่อนว่าถ้าหากว่าจะมีการตกลงกันต่อไปเนี่ยระหว่างปตท.หรือว่าเชฟรอนใครจะได้
ค่ะ
สำรวจหรือว่า รับสัมปทานในบริเวณบล็อกบีนี้ครับอันนี้ ถือว่าเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้วยนะถ้าเกิดเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศเดิมทีในกฎหมายของรัฐธรรมนูญฉบับเก่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่าน
มาตรา190
มาตรา 190 ต้องผ่านขบวนการพิจารณาของรัฐสภา
สภา ค่ะ
ก็เลยมีความพยายามของ รัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับชินวัตรว่าที่จะแก้
ค่ะ
มาตรา 190 นี้เพื่อว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศบางฉบับไม่จำเป็นที่ต้องเข้า รัฐสภา
ค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยมีความพยายามแก้มาตรา
อืม
190 เพื่อที่จะ
ค่ะ
คอยเซ็นสัญญาตัวบล็อกบีนี้หรือเปล่า
ที่ไอคอนกำลังเป็นข่าวดังแต่จงระวัง เกาะกูด เกาะกูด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 เป็นของคนไทยอย่าเอาไปยกให้ใครเป็นของคนไทย100%เกาะกูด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 ไม่ใช่ของเขมรข้างเหลี่ยมอย่ามาจองเวรยกแผ่นดินให้เขมรไปเพื่ออะไร จะขุดเอา MOU 44คนอัปรีเคยเซ็นเอาไว้ จะให้เกาะกูดของไทยเป็นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาเกาะกูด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 เป็นของคนไทยอย่าเอาไปยกให้ใครเป็นของคนไทย100%
ประเด็นแรกมันกลบข่าวจริงไหมจริงนะครับแต่เจตนาให้มีการกลบข่าวใช่ไหมไม่ใช่ นะครับแต่พอระยะแรกเนี่ยพอดีไอคอนดังขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากรายการโหนกระแสของทางช่อง 3นะครับ โดยคุณหนุ่มกรรชัยนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นก็เป็นกระแสข่าวว่ามีการแจ้งความคดีกันขึ้นมาเกี่ยวข้องกับดารา และกำลังจะยาวไปถึงนักร้องนะครับนักแสดงเพิ่มเติมและตอนนี้กำลังลาม ไปยังนักร้องนะครับลามไปยังทนายความ ที่เกี่ยวข้องกับคดีกรรโชกทรัพย์และตอนนี้ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับนักร้องทั้งหลายทั้งทนายความด้วยนะครับและนอกจากนี้ทนายความของบอสเนี่ยนะก็ไปแจ้งความเอาผิดกับตำรวจกรณียึดโทรศัพท์มือถือคดีนี้บานปลายแต่ประเด็นสำคัญเรื่องของเกาะกูดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะเสียดินแดนหรือไม่ เรื่องของเกาะกูดมีความพยายามใช่ไหมใช่อยู่มา 300-400 ปีประเทศไทยไม่เคยเสียดินแดนโดยเฉพาะเกาะกูดแต่พอทักษิณกลับมายังประเทศไทย ได้ไม่ถึงปี สิ่งที่เกิดขึ้นประเทศไทยก็จู่ๆก็อาจจะเสียเกาะกูดขึ้นมาได้ นะครับอย่างไรก็ตามคำพูดการสปีดของทักษิณชินวัตรนะและการแถลงของนโยบายของพรรคเพื่อไทย และการไปพบเจอนะกันของอุ๊งอิ๊งกับฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่ประเทศกัมพูชา ทำให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าตกลงมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับในขณะที่ ญาติของทาง พ่อฟ้านะเขาก็ ปรากฏว่า จะเอาเรื่องนี้มาอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมานะแล้วก็จะดำเนินการ นะแบ่งแยกผลประโยชน์ตามนโยบายของทักษิณชินวัตร นะครับเรื่องของกบข่าวก่อนกบข่าวไหมนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกระแสข่าวธรรมดาแหละนะครับที่ดิไอคอนทำขึ้นมาพอทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย ก็มีนักการเมืองก็โหน นะครับ โหนด้วยการพยายามจะลากคดีนี้ไป DSI พยายามจะลากไปสามารถพยายามจะลากไป นักร้องฝั่งลุงป้อมนะยาวนะ จะลากไปใครฮะจะลากไปเรืองไกรนะสุดท้ายก็ไม่มีประจักษ์พยานแล้วก็จะพยายามลากไป ท่านววชิรยานสุดท้ายก็เรื่องก็เงียบไป แต่เรื่องตวัดกลับ ปรากฏว่านักร้องทั้งหลายเนี่ยนะที่อ้างว่ามีหลักฐานโน่นนี่นั่นพอตำรวจสอบปากคำเสร็จไม่มีพยานหลักฐานไม่มีประจักษ์พยานอื่นใด ยืนยันว่ามีการโอนเงินดิจิทัลนะครับไปตามที่นักร้องมีการกล่าวอ้างออกตามสื่อต่างๆนะครับซึ่งนะฮะคนที่ไปออกสื่อคนที่ไปพูดคนที่ไปออกรายการนะฮะก็ย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับบิ๊กต่ายก็เตือนบิ๊กเต่าก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการเตรียมแจ้งความคดีแล้วก็จับกุมนักร้องแล้วก็ทนายความหลายคน เรื่องของเกาะกูด ล่าสุดเป็นยังไง นะครับล่าสุด คือสสของกัมพูชาฝ่ายค้านก็เรียกร้องให้ฮุนมาเน็ตไปฟ้องศาลโลกนะครับการฟ้องศาลโลกเพื่อที่จะเรียกร้องให้เกาะกูดมาเป็นของกัมพูชาในขณะที่สื่อของกัมพูชาก็ประกาศ นะครับว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาและสิทธิผลประโยชน์ แหล่งพลังงานน้ำมันนะที่บอกว่าดีที่สุด ในโลกเนี่ยอยู่ที่เกาะกูดนะครับจริงๆแล้วแหล่งน้ำมันดังกล่าวเนี่ยเป็นหางของหมู่เกาะสเปลลี่ นะครับซึ่งเกาะกูดนั้นนะจนถึงขนาดนี้อยู่มา เป็นร้อยหลายร้อยปีอะ ยังคงเป็นของไทยแต่พอทักษิณกลับมาปุ๊บ จู่ๆเกาะกูดก็กลับกลาย นะเป็นพื้นที่ทับซ้อนโดยมีการอ้างอิงนะ MOU ปี 2544 ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีและทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นต่อมาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้มีการยกเลิก MOU 2544 บันทึกข้อตกลงที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นะต่อมาก็มีความพยายามอีกครั้งหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะหลบหนีออกนอกประเทศและไปเป็นที่ปรึกษา ของฮุนเซน นะครับแล้วก็มีการสร้างกำแพงโผล่ขึ้นมานะฮะอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน ในขณะที่กองทัพเรือได้มีการทำหนังสือ อย่างเป็นทางการผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ไปยังกัมพูชาถึง5ครั้งนะครับให้ ทำลายกำแพงเหล่านั้นเพราะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ที่เรียกว่าอ่าวไทยไม่ใช่อ่าวกัมพูชา นะครับมีความพยายามใช่ไหมมีการตั้งบริษัทใช่ไหม ที่จะให้ผลประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและพรรคพวกจริงฮะ ถามว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ของใครเป็นพื้นที่ของไทยไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับอย่างไรก็ตามความพยายามของคนตระกูลนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกลับกันครับยิ่งส่งผลทำให้เกิดกระแสการต่อต้าน ตระกูลของทักษิณมากยิ่งขึ้นนะครับมองเรื่องของการเสียดินแดนมากขึ้น และมองเรื่องผลประโยชน์ของประเทศไทยมากขึ้นซึ่งไปไปมามาตระกูลไหนต่างหากที่ได้ประโยชน์มากที่สุด ในกรณีของเกาะกูดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า หนึ่งชะตา ท่องไปทุกแห่งแคว้น หนึ่งความหวังคือพลังที่หนักแน่น รักศรัทธาพร้อมทดแทนคืนแผ่นดิน หนึ่งหัวใจไม่เคยไร้ซึ่งมวลมิตร หนึ่งดวงจิตเปี่ยมเมตตาไม่มีสิ้น แม้คลื่นลมโหมกระหน่ำเป็นอาจิน แต่ยังคงแววแด ยินเสียงครุยครวญ พี่น้องเอ๋ยถึงเวลาร่วมใจกัน อย่ารอวันที่แผ่นดินต้องกำสวน ลุกขึ้นเถิดทำหน้าที่ไทยทั้งมวล รวมพลังลุกขึ้นสู้กู้ศรัทธา วันนี้ยังมีไตรรงค์คงความหมาย ศิวิไล อยู่ที่ใจไทยทั้งลา หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน หนึ่งหัวใจไม่เคยไร้ซึ่งมวลมิตร หนึ่งดวงจิตเปี่ยมเมตตาไม่มีสิ้น แม้คลื่นลมโหมกระหน่ำเป็นอาจิน แต่ยังคงแววได้ยินเสียงครุยครวญ พี่น้องเอ๋ยถึงเวลาร่วมใจกัน อย่ารอวันที่แผ่นดินต้องกำสวน ลุกขึ้นเถิดทำหน้าที่ไทยทั้งมวล รวมพลังลุกขึ้นสู้กู้ศรัทธา วันนี้ยังมีไตรรงค์คงความหมาย ศิวิไล อยู่ที่ใจไทยทั้งลา หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน